น่าน น่านลวด
โอ้โหลุงก้อง ลุงก้องมาโหพี่น้องครับอื้อหือมาตรฐาน ลุงก้องจัดไปแล้ว
ว่าว่าเลยตัว ว่า
มาตรฐานครับ
ว่าเลยตัว
เบิ่งตัวใหม่อีกครับพี่น้องครับ
อย่าเบิดนะเบิด
โอ้โห มันลอยกินเหยื่อครับ
หาก็ไม่เห็นดอก
นี่ครับพี่น้องเหยื่อ กุ้งฝอยนะครับเนาะ
ออกอีกแล้ว
ตอดเล่นนะครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ดึงเข้าไปละโอ้ เอาพี่น้องโอ้หลุด
โอ้ยหลุด
โอ้ โอ้โหพี่น้องเบิ่ง เนื้อหันปลาดินท่วมโดดพี่น้องไทยบ่ท่านครับ โอ้ตัวใหญ่เติบ
ปลาเนี่ยเป็นปลานวลจันทร์
น่าจะเป็นปลานวลจันทร์บ่หรือว่าปลากระพงนะครับ
เป็นปลากระพงปลานวลจันทร์
อืม เห็นแตะหางเพิ่นมาเล่นน้ำมันตกเนาะเมื่อกี้
เป็นน้ำตก
ตัวใหญ่เติบเนาะลุงกองเนาะนี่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 ลุงกองหางมันนี่เห็นไหม
อืม
นั่นดิ
ทางชาวบ้านเขาเบิ่ง
พุ่นดิพุ่นดิพุ่นดิ พูดพูดนั่นดิลุงกอง พุ่นเห็นบ่เห็นบ่ขีบมันพุ่นน่ะ
ไปที่ละ อืม
พี่น้องเห็นบ่ครับพุ่น
ปลานวลจันทร์
ขีบมันน่ะ พุ่นดิลุงกองเนาะ พุ่นพุ่นอยู่มุมพุ่นครับพี่น้อง พุ่นพุ่นนี่ขีบมันหมุนกลับไปกลับมาเห็น โอ้โหตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง
ปลานวลจันทร์อยู่ข้างฝั่ง
อ๋อนั่นดิ ข้างฟังพี่น้องเบิ่ง อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเล่นน้ำอยู่พุ่นละครับ มาเบิ่งบรรยากาศ
โต๊ะมาเลยโต๊ะ
ของเฮาบ้าน พี่น้องพุ่นเห็นบ่ครับ เป็นขีบเป็นขีบนะ นั่นแหละครับบ่อนอยู่ เป็นคลิปเป็นคลิปนะครับบ่อนพุ่นละพี่น้อง โอ้คันดักมองนี่ถือแน่นอนลุงกองเนาะ
ขาดแล้วมอง
มองขาดบ่
มองมันน้อย
พุ่นพุ่นลุงกองพุ่นพุ่นพุ่นแม่นบ่
อืม
พุ่น
มันมาเล่นน้ำ
ขี่มันอยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่ครับ พุ่น น้ำทั้งพุ่น โอ้มาตรฐานดีๆครับ โอ้มาแล้วพี่ น่าจะหลายตัวอยู่ครับ มาอยู่หั่นน่ะพี่น้อง ต้องเอาหยังเอาเนี่ยไอ้กล่องแหบ่
บอกเงินปลาบอกดอกนั่น
ปลากระบอกบ่แน่น่ะ
อืม
แน่บ่แม่นเด้อคุณเบิ่งเด้อล่ะ
ปลากระบอกหน่อยปลากระบอกหน่อย
เอาบ่
เออ
ปลากระบอกน้อยหยังหามคือสิฟาดตุ่มโลดนะฮะ
ตัวน้อยแล้วซ้ำสากนี่แหละ
โอ้พี่น้อง มาตรฐานครับ แหบ่ลุงกล่องมื้ออื่นเนาะ
น้อย ขาด
ปลากระบอกนี่บ่
เอาปลากระบอกก็ได้อยู่
พุ่นเด้พุ่นเด้ลุงกล่องอีหยังอ่ะปลาหยังนั่น พี่พี่
รับปลากระบอกกัน
ปลากระบอกคือกันมา
อืม
โอ้มาตรฐานดี พี่เด้พี่เด้ลุงกล่องขีบมันนี่ตัวนี้ก็แม่นว่าปลากระบอก
อือ
โอ้โหนึกว่าเป็นปลานวลจันทร์นะ
รวมสมบูรณ์
โอ้อุดมสมบูรณ์อีหลีครับพี่น้อง หลังจากเบิ่งบรรยากาศ ปลาบ่อนแล้วก็ปลาเล่นน้ำแล้วก็ฟังเสียงจักจั่นนำนะครับคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะอู้พุ่นน่ะพูน ลุงกองเห็นบ่
เห็น
ปวดโลดมาตรมาตรฐานครับพี่น้องครับ โอ้สิหาวิธีเนาะครับพี่น้องเนาะ หาวิธีให้พี่น้องได้เบิ่งโตเพิ่นละ เดี๋ยว ไปนอนคิดหาวิธีก่อนครับมื้อแลง มื้ออื่นหาวิธีมา ทดสอบเบิ่งครับ มองหรือว่าแห อาจสิเป็นแหล่ะพี่น้อง โอ้ลุงกองกันแหห่าวได้เด้นั่นแม่นบ่
อ้าวได้เลย
อีหลี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง โอ้อุดมสมบูรณ์ครับสวัสดีครับ